สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับสื่อการสอนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกาย ที่เป็นอวัยวะภายนอกของร่างกายเรานะคะ รวมไปถึงหน้าที่อวัยวะภายนอกด้วยค่ะ
มาดูความหมายของคำว่าอวัยวะภายนอกกันก่อนเลย อวัยวะภายนอกคืออวัยวะที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา อวัยวะภายนอกของเราประกอบด้วย ตา หู จมูก ปาก แขนและมือ ขาและเท้า ต่อไปเราไปดูลักษณะและหน้าที่ส่วนต่างๆของอวัยวะภายนอกของร่างกายของเรา ว่าแต่ละส่วนมีลักษณะและหน้าที่อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ภาพแรกที่เด็กๆเห็นคือตา ลักษณะของตา ตาจะมีสองข้าง ในลูกตามีตาขาวและตาดำ ที่ขอบตาบนและล่าง จะมีขนตาเป็นเส้นเล็กๆ ขึ้นเรียงกันอยู่ ตามีหน้าที่มองดูหรือมองเห็นสิ่งต่างๆ ภาพต่อไปคือหู หูมีอยู่สองข้าง อยู่ข้างๆศีรษะของเรา มีด้านซ้ายหนึ่งข้าง ด้านขวาหนึ่งข้าง หูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆ จมูก จมูกมีลักษณะรูปร่างคล้ายผลของชมพู่ ตั้งอยู่กลางใบหน้า ติดกับหน้าผาก กั้นระหว่างดวงตาทั้งสองข้าง จมูกมีหน้าที่หายใจและดมกลิ่น ปาก ปากเป็นเนื้อสีแดงอมชมพูประกบกัน ภายในช่องปากจะมีเหงือก ฟัน และลิ้น ปากมีหน้าที่ใช้รับประทานอาหารและพูดคุยค่ะ แขนและมือ แขนและมือมีสองข้าง ด้านซ้ายหนึ่งข้าง ด้านขวาหนึ่งข้าง มือแต่ละข้างจะมีห้านิ้ว แขนและมือมีหน้าที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ขาและเท้า ขาและเท้ามีสองข้าง ด้านซ้ายหนึ่งข้าง ด้านขวาหนึ่งข้าง เท้าแต่ละข้างจะมีห้านิ้ว ขาและเท้ามีหน้าที่ใช้ในการรับน้ำหนักตัวและเคลื่อนที่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้เด็กๆทำใบงานเรื่องอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก โดยการสังเกตตัวเองจากการทำกิจกรรมที่ครูกำหนดให้ อย่างเช่น กินขนม ใช้อวัยวะใดบ้าง ใช้ตาในการมองดูอาหาร ใช้ปากในการเคี้ยวอาหาร และใช้แขนและมือในการหยิบจับอาหารเข้าปาก เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายถูกลงในช่องว่างให้ตรงกับคำ เหมือนกับตัวอย่าง ทำจนครบทุกกิจกรรม แล้วบอกหน้าที่ของอวัยวะที่ทำกิจกรรมในใบงาน ช่องด้านหลังสุด ให้เด็กๆดูภาพกิจกรรมด้านบนประกอบด้วย ในใบงานครูยกตัวอย่างสองช่อง ก็คือช่องตา หนูก็ไปดูภาพกิจกรรมด้านบน ภาพกิจกรรมใดใช้ตาเป็นหลัก ภาพที่ห้าใช่ไหมคะ หนูก็เอาคำใต้ภาพมาเติมในช่องตา ก็คือมองดูตัวเลขเหมือนกับตัวอย่าง เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยดูแลเด็กๆในสถานการณ์แบบนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ